พอผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเขาออกมาประกาศเสร็จแล้วก็ ออกข่าวไปแล้ว คุณยายก็ได้ดูไปแล้ว ว่าไม่ต้องคืนเบี้ยผู้สูงอายุที่รับมาแล้วเนี่ยเนาะ รู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนนี้
รู้สึกก็ดีใจ ดีใจที่สุดที่บ่ได้ออกเงินนั่นนะที่บ่ได้คืน แม่ก็ดีใจ ถ้าแม่บ่ได้คืนแม่เอาไหน ถึงวันนี้กินรักให้บ่พอล่ะ
แล้วตอนนี้กินได้นอนหลับหรือยัง
กินได้ผ่อง
สบายใจขึ้นแล้ว
รับผ่อง อันรับนี่ โอ้เมื่อคืนนี่รับ แล้วก็อีตัวใส่ออกซิเจนคืนหงเลย
ต้องใส่ออกซิเจนเลย
เจ้าเมื่อคืนนี่ใส่ออกซิเจน
คือก่อนหน้านี้เรายังเครียดอยู่ แต่ตอนนี้พอหลังจากทราบข่าวแล้วเป็นไง ไม่เครียดแล้วเนาะ
เครียดละ
สบายใจแล้วเนาะ ยิ้มได้ยัง
ได้
ยิ้มได้แล้วนะ <laughs> ดูข่าวว่าไงเขาว่าไงข่าว
ตะกี้ว่าเปิ้นว่าเงินพอสูงอายุ ต้องตั้งกรุงเทพปุ่นนะ
ครับ
เปิ้นได้รับถึงสองอย่างเลย
อืม
เบี้ยบำนาญก็ได้รับผู้สูงอายุก็รับ
อืม
ถึงสองอย่าง
อืม
เปิ้นว่าตะกี้นะ
ครับ
ส่วนลูกก็คือลูก ผู้สูงอายุก็คือผู้สูงอายุแม่ฟังข่าวตี2 4 4 โมงตะเกีย
อืม
สบายใจขึ้นครับ สบายใจดีใจ ที่อย่างน้อยก็ คุณย่านะครับเนาะแกจะได้สบายใจขึ้นไม่ต้องมากังวลหรือเครียดเหมือนที่เกิดที่ผ่านมา ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับคิดจะฆ่าตัวตาย ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาคืน หลวงเนี่ยครับ
อืม
ก็ดีใจดีใจมากๆครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณ ภาครัฐหน่วยงานต่างๆ รัฐบาล ที่ช่วยมองเห็นปัญหาตัวนี้ช่วยเหลือด้านผู้สูงอายุคนแก่นะครับเนาะ ก็ดีใจมากๆ ขอบคุณหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือ มาดูย่าในช่วงนี้เข้ามาให้คำปรึกษาให้มาดูแลครับ ก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณสื่อ ทุกสำนักที่ เข้ามาทำข่าว เข้ามา ช่วยเป็นสื่อกลางอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณมากๆ ก็ ดีใจครับ แล้วก็เห็นย่ายิ้มได้ ก็ดีใจดีใจมากๆเลย
ไหนให้คุณย่ายิ้มหน่อย
ขอบคุณมากครับ
คุณย่ายิ้มหน่อย